อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ในวันที่อากาศร้อนๆแบบนี้เราจะพาเพื่อนๆไปนั่งชิลในร้านอาหารฮาลาลสไตล์คาเฟ่แอร์เย็นๆกันนะคะ กับร้านนี้เลย The Mango Tree ร้าน The Mango Tree เนี่ยจะอยู่ในซอยหมู่บ้านเปรมฤทัยนะคะ ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ร้านเขาสวยสะอาดตกแต่งโทนขาวน่าเข้าไปนั่งพักร้อนนะคะ ถึงจะบอกว่าร้านเนี่ยเป็นสไตล์คาเฟ่แต่อาหารเขาคือไม่ธรรมดาเลยค่ะ อร่อยอร่อยทั้งนั้น มาเริ่มกันที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าค่ะ กับเซตจิ้มจุ่มเขาให้ทั้งผักผ้าขี้ริ้วแล้วก็เนื้อเลยนะคะ ตัวหม้อน้ำซุปเนี่ยเป็นหม้อดินน้ำซุปมีความหอมสมุนไพร ยิ่งเราใส่ผักกับเนื้อลงไปต้มคือหอมเข้ากันมาก เนื้อเขานุ่มนะคะ อร่อยกินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ของทางร้านคือฟินเลิศเคี้ยวง่ายละลายในปากเป็นจิ้มจุ่มที่ดีสุดๆ นอกจากจิ้มจุ่มเนี่ยก็จะมีเมนูต่างชาติหลากหลายเมนูเลยนะ อย่างข้าวหน้าไก่เทริยากิ มีความหวานอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นแท้ไก่นุ่มกินพร้อมกับข้าวร้อนๆคือลงตัวมากค่ะ ต่อมาเนี่ยเป็นสปาเกตตี้ผัดซอสไก่ เมนูนี้มีความหอมของซอสมะเขือเทศได้กลิ่นอายของอิตาเลียนหน่อยๆ เส้นหนึบเข้ากับซอสอร่อยให้เต็ม10 ต่อมาเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าจานนี้มีความหอมนมรสชาติมันกลมกล่อม ร้านเขาก็มีของว่างด้วยนะ เราสั่งมาเป็นขนมปังปิ้งไส้ช็อกโกแลตและเนยนม สายหวานเนี่ยต้องชอบแน่นอนเพราะอร่อยหวานจับใจเลยค่ะ ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มเย็นๆสดชื่นกันสักหน่อย เมนูเครื่องดื่มเขามีให้เลือกเยอะนะ ใครชอบเครื่องดื่มอะไรก็สั่งได้เลยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ นี่เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูทางร้านเท่านั้นนะ ยังมีเมนูอีกหลากหลายเมนูที่เรายังไม่ได้ชิมเลย ใครไปไม่ถูกเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Makan Halal Guide ได้เลย เราปักพิกัดไว้ให้แล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองไปชิมกันจริงๆนะ ครั้งหน้าเนี่ยเราจะพาไปอร่อยฟินกันที่ร้านไหนต่อ อย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ